ไม่มีใครพลัดพรากจากใครเลยเหรอ
ถามผมส่วนตัวแล้วกันนะ ไม่มีครับ
พ่อในซอย87มีบ้านผู้นำชุมชนไหมจ๊ะ
มีครับ
อยู่ตรงไหนครับ พี่นำไปหน่อยได้ไหมคิดค่าส่งไหม
ไปเดี๋ยวไปส่งให้
อุ้ย <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
เสร็จ
คือในนี้บ้านเลขที่จะเป็น239
อ๋อพ่อแค่239แค่นั้นใช่ไหม
239 227 237
แล้ว3กว่านี้พ่อไม่ใช่เขต
3 จะเป็นหมู่บ้านเป็นหลักทางนู้นนะ
อายุเยอะไม่ใช่อย่างเดียวไกลอีกต่างหาก
ไกลต่างหากเนี่ยพอนอนนึกแล้วเหมือนมองงมเข็มในมหาสมุทร
ภารกิจตามหาลูกสาวให้พ่อแดงครั้งนี้ ความหินอยู่ที่ระยะเวลาของการพลัดพรากที่ยาวนานกว่า 60 ปีค่ะ รวมถึงข้อมูลสุดท้ายที่พ่อแดงรู้ ก็คือลูกย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่ยังโชคดีค่ะ เมื่อข้อมูลล่าสุดพบว่า ชื่อของคนที่คิดว่าเป็นอดีตภรรยาของพ่อแดง อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตลาดพร้าว ทีมงานจึงมุ่งหน้าเพื่อไปหาคำตอบว่าลูกสาวของพ่อแดงอยู่ที่ไหน แม้ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายที่เรากำลังจะพุ่งชน จะเจอเข้ากับหินหรือนุ่นกันแน่
สุดท้ายก็ต้องหาผู้นำชุมชนหรือเปล่า
อืม
แต่การตามหาบ้านในกรุงเทพไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ ทีมงานวนรถอยู่พักใหญ่ จนสุดท้ายก็ต้องหาคนช่วย เพื่อนำทางไปยังบ้านผู้นำชุมชนค่ะ
เธอถามบ้านผู้นั้นมีคนส่งของอ่ะเขาจะรู้ไหมวะ
วินรู้ปะ
ลองถามดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไปแล้วคุณพี่
นี่ถามวินถามวิน
พ่อในซอย87มีบ้านผู้นำชุมชนไหมจ๊ะ
มีครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ผู้นำชุมชน อยู่ต้องเข้าแยก5
แยก5
เข้าแยก5เข้าไปพอตรงเลี้ยวซ้ายจะเข้าชุมชนเลย
เข้าแยก 5ตรงไปเลี้ยวซ้าย
ครับตรงไปก่อน
พี่นำไปหน่อยได้ไหมคิดค่าส่งไหม
ไปเดี๋ยวไปส่งให้
อุ้ย <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
เสร็จ แย่หลังเนี่ย
ครับผม เนี่ยเหรอบ้านผู้นำ
บ้านเด็กประธานชุมชน
อ๋อประธานสวัสดี
เนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
มีอะไรครับ
เขามาเนี่ย
อีเต้ยอีจันครับพ่อ
เลย
ครับผม
เป็นรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
ครับ
เดี๋ยวหาประธาน
จะตามหาบ้านหลังหนึ่ง พ่อ มีพ่อจะตามหาลูกสาว
ครับ
ครับผมแล้วได้ข้อมูลมาว่าบ้านพ่อเขาอยู่บ้านเลขที่อะไรเอ้ยบ้านลูกสาวอยู่บ้าน
อยู่ในซอยลาดพร้าว87บ้านเลขที่
ครับ คือในนี้บ้านเลขที่จะเป็น239
อ๋อพ่อแค่239แค่นั้นใช่ไหม
239 227 237
แล้ว3กว่านี้พ่อไม่ใช่เขต
3 จะเป็นหมู่บ้านเป็นหลักทางนู้นนะผมอธิบายอย่างนี้
8
จันทาสุขก็คือซอยเก่าดั้งเดิมชื่อสมัยก่อนเลย
อ๋อ
นึกออกอย่างฮะแต่หมู่บ้านนี้มีทั้งลาดพร้าวมีทิวสนมรกตหูเยอะแยะมาก
อ๋อในซอย87เนี่ยมีเยอะ
ซื่อตรง
มีโสพลมีอะไรเยอะ
เยอะแยะมากแต่จันทาสุขที่นี่ที่เดียว
ถ้างั้นเรา
ผมดูแลในนี้27 ไร่กับ200 ตารางวาไม่ได้ดูแลทั้งซอย แต่คนที่รู้จริงอะพวกวิน
พี่คะบ้านเลขที่ อยู่โซนไหนอ่ะ จ้ะ จะอยู่โซนประมาณไหนนอ
มีสองล็อกอ่ะมีล็อก
สองล็อก
มีล็อกมีสามล็อกแค่นี้แหละ
รอ นะมีแค่สามสองล็อกเหรอคะพี่ อุ้ย
ต้องถามก็เลยอยู่แยกไหน
ไม่ทราบเลยเหมือนกันรู้แค่ มาจ้ะ จ้ะโอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ
เมื่อการวนรถหาบ้านหลังเป้าหมายไม่เป็นผล อีเต้ยอีจันจึงตัดสินใจไปที่ไปรษณีย์เพื่อสอบถามพิกัดที่ตามหาค่ะ
พี่สวัสดีครับตรงนำจ่ายอยู่ตรงไหนล่ะครับ นำส่งใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
นำจ่ายจะไปซอยไหนครับ
จะไปซอย87ครับผมลาดพร้าว 87
ลาดพร้าว 87 ต้องขึ้นไปติดต่อที่ชั้น3
ชั้น3ใช่ไหมครับขอบคุณครับ หมดเลยไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวอันนี้น่าจะแยก
ขอเบอร์กับใคร
ต้องถามพี่ข้างล่าง
จะไปตรงไหนเหรอ
จะไปแถวแถวบ้านเลขที่ ทับ นะครับผม ไปวนหาแล้วมันหาไม่เจอ
ในซอยลาดพร้าว87นะคะ
ฮะ
ใช่ลาดพร้าว87
87นั่นแหละ
จันทราสุข
หมู่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ ถามพี่ไปรษณีย์มาเรียบร้อยแล้วครับอยู่แถวแถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะในซอย87เดี๋ยวเราลองเข้าไปในซอยนั้นดูนะครับ
เกือบครึ่งวันทีมงานยังอยู่กับการวนรถตามหาบ้านหลังเป้าหมายจนในที่สุดก็เริ่มเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยว
โอเค แล้วทับ40จะอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ตื่นเต้น แค่ตรงเข้ามาเองนะเว้ยเราตัดไปตัดมา
อันนี้คือในหมู่บ้านเหรอ
ยังไม่เข้าหมู่บ้านอ่ะแต่เราตัดมันไปมานะ
เนี่ยหมู่บ้านข้างหน้าเนี่ย
มาก ไม่316 แล้วว่ะ
316 เฮ้ย
มันต้องย้อนไปงั้นอะ
ต้องย้อนใช่ป่ะเฮ้ยแต่มันมีทับ40นะ
ไหน
เอ้ยไม่ใช่ของเราที่เราหาคือทับ 40แต่นั้นมันไม่มีทับอ่ะ
อ่าใช่
ความพยายามเป็นผลค่ะ ในที่สุดทีมงานก็ตามหาพิกัดเป้าหมายเจอ และนี่คือคำตอบที่เราได้มา
สวัสดีครับ
ครับ
เจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาตนะพี่ต้องขออภัยด้วยครับ
เขาว่าไงบ้างอะครับพี่
เอาเป็นว่าเขาไม่อนุญาตแล้วกันครับเขาไม่สะดวกครับพี่
ครับผมไม่มีใครพลัดพรากจากใครเลยเหรอ
ถามผมส่วนตัวแล้วกันนะไม่มีครับยืนยันสำหรับผมนะเพราะรู้จักกันมาเป็นหลายปีแล้วมีแค่พ่อแม่ลูกเท่านั้นเองครับ
และนี่ก็คือคำตอบที่เต้ยอีจันไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เจรจากับเจ้าบ้านหลังเป้าหมายเลยค่ะ จึงไม่รู้เลยว่าบุคคลที่เราตามหามาตลอดนั้น จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกสาวของพ่อแดงหรือเปล่า และด้วยความเป็นส่วนตัวที่เราเองก็ไม่สามารถก้าวล้ำไปได้มากกว่านี้ ภารกิจแห่งความหวังเคสพ่อแดงจึงต้องพับเก็บไว้เท่านี้ก่อนละค่ะ
เขาบอกว่าพ่อแดงไม่ต้องเสียอกเสียใจนะเขาจะมาเลี้ยงพ่อตอนแก่ๆแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดอย่างนี้ฟังลูกงั้นก็ตื้นตันแล้วไปเพื่ออนาคตของลูกไป แล้วกลับมาหาพ่อบ้างนะ
แล้วถ้าสมมติวันนี้ลูกสาวดูรายการอยู่อยากจะบอกอะไรไปถึงลูกสาวไหม
บอกพ่อคิดถึงมาก
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ความคิดถึงที่พ่อแดงเก็บไว้ในใจมาตลอด 60 ปี แม้ตอนนี้จะไม่สามารถส่งไปถึงลูกสาวได้ แต่อย่างน้อยความอัดอั้นในหัวใจก็ถูกปลดปล่อยออกมาบ้างแล้วล่ะค่ะ และยังคงรอวันที่ปาฏิหาริย์มีจริง ให้ลูกสาวได้รับความรู้สึกของพ่อจริงๆในสักวันนะคะ
ฉันท้อแท้ ฉันอ่อนล้า ขอเพียงสักครั้งได้พบเธอ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ห จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้